ที่สื่อมวลชนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าการจัดตั้ง ซี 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 เอ Academy เนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรและก็เพื่ออะไรนะครับก็เดี๋ยวเราสู่ในขั้นตอนต่อไปนะครับเพราะวันนี้จะมีการลงนามความร่วมมือกันด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านถัดไปนะครับเนี่ยที่จะทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนี้งั้นทางหอเองก็เห็นความสำคัญนะครับเราถึงได้พยายามทำความร่วมมือกับภาคการศึกษาไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่วิทยาลัยศิลปะสื่อเทคโนโลยีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และอีกหลายๆหน่วยงานภาคการศึกษานะครับในการที่จะ สร้างโครงการเพื่อที่จะ พัฒนาบุคลากรในภาคธุรกิจของเรางั้นจุดเริ่มต้นของการแถลงข่าววันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำความร่วมมือ นะฮะในการที่จะตั้งสถาบันร่วมกัน ในการที่จะพัฒนาองค์ความรู้รวมทั้งบุคลากรไม่ใช่เฉพาะในภาคการศึกษาเท่านั้นนะครับแต่ยังแบ่งปันมาช่วยภาคธุรกิจด้วย
ขออนุญาตจับมือได้ไหมคะ จะได้ดูแบบว่าน่า
อ่า
นะ ไหนวะ
ลูกเสือเขาไปจับมือขวา
ตอนนี้เรื่องของการขับเคลื่อนธุรกิจเองเนี่ย จะต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการจากภายใน เพราะนั้นเราจึงเลยมีการทำงานร่วมกันนะครับกับภาคการศึกษาที่ว่าเรามองแล้วว่าการที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับบุคลากรภายในโดยเฉพาะของสมาชิกของการค้าเองเนี่ย ก็คงจะต้องมีการ เน้นนะครับแล้วก็ tailor-made เรื่องของหลักสูตรต่างๆให้ตรงกับความต้องการ หลักสูตรกว้างๆที่สามารถหาเรียนทั่วไปได้เนี่ยในสมัยนี้ต้องบอกว่าบางอย่างมันไม่ตอบโจทย์ ครับอย่างที่ท่านท่านรองกอบกิจได้เรียนให้พี่ๆทราบในเบื้องต้นแล้วเนี่ย นะครับว่าเรามีความร่วมมือมากมายนะครับในเรื่องของการที่จะจะยกระดับผู้ประกอบการเพราะเรามองแล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ยจะต้องมีความรู้ไม่ใช่แค่ระดับ top management เท่านั้นนะครับระดับ middle management ก็เป็นเรื่องสำคัญในการที่จะช่วยขับเคลื่อนธุรกิจของเรา ครับแล้วก็เรื่องรวมถึงการใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาขับเคลื่อนธุรกิจเรียกว่า The X Champ คือเพิ่งเพิ่งปิดไปก็เป็นผู้บริหารระดับ C level นะครับก็เป็นระดับ ระดับเอ่อ management ขึ้นไปที่จะเข้าโครงการนี้ก็คือต่อยอดจาก วาย อี ซี นะครับก็เป็นโครงการที่เราทำความร่วมมือกับทางอุทยานวิทยาศาสตร์หรือสเต็ปนะครับในการจัดโครงการเราไม่เรียกว่าหลักสูตร X Champ เราเรียกว่าโครงการ X Champ เพราะว่าเป็นโครงการที่ ให้องค์ความรู้ที่ไม่เหมือนหลักสูตรทั่วไปนะครับอย่างเช่น ถ้าท่านเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ย เวลาพาลูกค้าไปทานอาหาร
นี่แหละที่จะทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนี้งั้นทางหอเองก็เห็นความสำคัญนะครับเราถึงได้พยายามทำความร่วมมือกับภาคการศึกษาไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่วิทยาลัยศิลปะสื่อเทคโนโลยีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และอีกหลายๆหน่วยงานภาคการศึกษานะครับในการที่จะ สร้างโครงการเพื่อที่จะ พัฒนาบุคลากรในภาคธุรกิจของเรางั้นจุดเริ่มต้นของการแถลงข่าววันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำความร่วมมือ นะฮะในการที่จะตั้งสถาบันร่วมกัน ในการที่จะพัฒนาองค์ความรู้รวมทั้งบุคลากรไม่ใช่เฉพาะในภาคการศึกษาเท่านั้นนะครับแต่ยังแบ่งปันมาช่วยภาคธุรกิจ
พัฒนาเพิ่มขึ้นได้ นะคะหลายๆท่านอาจจะสงสัยและอาจจะเป็นห่วงว่านะคะจะมีการเหมือนกับเราไปเรียนเหมือนปริญญาโทปริญญาเอกเองตัวผู้บริหารระดับสูงเองจะต้องมีส่วนในการที่จะร่วมมือนะคะกับ คนที่ส่งเข้ามาอบรมนะคะ